สวัสดีครับ TaLk BB Gun อี พี นี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ การเก็บปืน BB gun นะครับ เวลาเราซื้อมาเยอะๆเนาะเราจะเก็บแบบไหนดีนะครับ อันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ของเราเองนะ ไม่มีถูกผิดนะ แล้วแต่ประสบการณ์แต่ละคนนะครับ สำหรับตัวเราเองอะ่ะ เวลาเราซื้อมาเยอะๆนะครับ เราก็เอาใส่กล่องไว้นะ กล่องที่เป็นกล่องปืนของมันนี่แหละ อย่างตัว Desert Eagle ตัวนี้นะครับ เราซื้อมาเป็นปีแล้ว เราไม่ค่อยได้ยิงนะ ยิงไป สองสาม ครั้งนะ อันนี้เป็นวิธีการเก็บของเรานะ ก็จะใส่ไว้แบบนี้นะครับ เหมือนปืนใหม่เลยนะ เหมือนปืนเพิ่งซื้อมาเลยนะครับ ตัว Desert Eagle อ่ะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นกัน ไม่ค่อยยิงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อะไหล่มันหายากเนาะ แล้วก็ ราคามันค่อนข้างแพงนะ เนี่ยวิธีการเก็บก็ฉีดน้ำมันไว้นะครับ ฉีดน้ำมันไว้แล้วก็ใส่ถุงของมันเองแหละที่เขาใส่มาให้ตั้งแต่แรกนะ ของ Cybergun มันก็จะเป็นโรงงานเดียวกับ ดับเบิลยู อี นะ แต่ว่าผลิตเป็นแบรนด์ Cybergun นะครับ นี่นะครับ สวยดีนะ ตัวนี้เป็นรุ่น แอล หก นะครับ แอล หก มันจะมีเจาะ port ด้านหน้านะ ทำให้ดูดุดันนะครับ สวยงาม แล้วก็มีรางสำหรับติด scope ติดอะไรพวกนี้นะ อุปกรณ์เสริมติดไฟฉายได้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็เอาไว้จับเล่นนะ ไม่ค่อยยิง เพราะว่าน้ำหนักเยอะด้วย ประมาณเกือบโลครึ่งนะกระบอกนี้นะ ถือนานๆเมื่อยนะ อันเนี้ยถือแป๊บเดียวก็รู้สึกได้เลยว่ามันหนัก แล้ว magazine อ่ะ เวลาโหลดกระสุนนะ มันจะไม่เหมือนกับ BB gun ทั่วไป ไม่เหมือนพวก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะ เราสังเกตดูนะว่ามันไม่มี ที่ให้ดูลูกกระสุนนะสองข้างเนี่ย แม็กมันจะเป็นตันๆเนาะ เวลาโหลดกระสุนก็ต้องใช้ตัวช่วยโหลดตัวนี้นะใส่เข้าไป แล้วก็กรอกกระสุนใส่ตรงนี้ แล้วก็ ยิงนะครับ เวลาเล่นอ่ะมันขั้นตอนเยอะนะ ก็เลยไม่ค่อยยิงนะครับ แต่ชอบนะ ก็เลยซื้อเอาไว้เก็บสะสมนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วปืนเก็บนานๆอ่ะ สิ่งสำคัญก็คือไอตัว แมกกาซีนนะครับ เราต้องมีแก๊สเหลือไว้นิดนึงนะ อันนี้เราเหลือแก๊สไว้นิดนึงนะ มันจะกดกดไม่ลงนะครับ กดไม่ลง จะแข็งๆหน่อยนึง เหลือไว้ทำไม เหลือไว้เพื่อให้มันดันยาง O-ring ด้านในแมกกาซีนนะ ให้มันอยู่กับที่ของมันนะ ไม่ให้มันหย่อนออกมานะครับ มันอาจจะรั่วซึมได้เนาะ เวลา ที่เราเอามาเล่นนะ ถ้ามันไม่มีแก๊สเหลืออยู่เลยนะ ส่วนปืนที่เรายิงบ่อยๆนะครับ อย่างตัวเนี้ย ตอนนี้เราเล่น Army อาร์ สิบแปด อยู่นะ ถ้าเรายิงบ่อยอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอาแก๊สทิ้งไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันเวลาเราเติมอ่ะ มันก็จะดัน ดันให้มันอยู่กับที่เองนะ ยิงบ่อยขนาดไหนก็ สองสามวันยิงครั้งหนึ่งเนี่ยถือว่าบ่อยนะ อย่างกระบอกเนี้ย ปีหนึ่งนี่ยิงไปสามครั้งนะ อันนี้แบบแทบไม่ได้ยิงเลยนะ ตัว Desert นะ แต่เนี้ยสองสามวันยิงครั้ง อาทิตย์หนึ่งยิงครั้ง ไม่จำเป็นต้องเหลือแก๊สทิ้งไว้ก็ได้นะ แต่ พวกยาง O-ring พวกเนี้ยมันมีอายุของมันนะ พอถึงเวลามันก็จะเสื่อมเองนะครับ แต่เราจะชะลอไม่ให้มันเสื่อมสภาพเร็ว เราก็เหลือแก๊สทิ้งไว้นิดนึง ประมาณนี้นะครับ นี่มันมีกระสุนอยู่นะ แล้วเวลาเก็บเก็บยังไงนะ เวลาเราเก็บนานๆก็ แมกกาซีนใส่ไว้กับตัวปืนนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำมัน ที่เราทำนะ ฉีดน้ำมันใส่ตรงยางฮอป ฉีดน้ำมันใส่ในลูกสูบนะครับ ฉีดน้ำมันใส่ปากแมกกาซีนตัวนี้เป็นยางนะครับ ก็ประมาณนี้แหละที่เราทำไว้นะครับ ปืนก็จะเก็บได้นานนะครับ อันเนี้ยปีกว่าแล้ว เดี๋ยวจะลองยิงให้ดูนะ ว่ามันยังยิงได้อยู่หรือเปล่านะครับ พอฉีดน้ำมันฉีดอะไรพวกนี้เสร็จเราก็เอาใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ใส่ถุง ถุงที่เขาแถมมาให้เราตั้งแต่แรกเลยนะ ใส่ไว้ เหมือนปืนใหม่นะครับ <laughs> ทุกกระบอกอ่ะ เราจะทำไว้แบบนี้หมดเลยนะ เพราะช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เล่นนะ ไม่ค่อยว่างเนาะ อันนี้เป็น ซี แซด ของ เค เจ Work นะ ซี แซด พี ศูนย์ เก้า นะครับ อันนี้มีสองแมกกาซีนนะ ตัว ซี แซด ไอตัว Max ซี โอ ทู นะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวไว้ว่างๆ เดี๋ยวจะมายิงให้ดูนะ ตัวนี้ สวยดีนะ ซี แซด เค เจ Work เป็นปืนที่ออกแบบมาดีนะ เนี่ยฟังเสียงสไลด์ นกสับเป็นเหล็กนะครับตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว ดับเบิลได้ ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมายิงให้ดู อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะ ฉีดน้ำมันทิ้งไว้แล้วก็ใส่ถุง ใส่กล่องไว้นะครับ ถ้ายิงบ่อยไม่จำเป็นต้องใส่กล่องนะ เพราะเดี๋ยวเราดึงเข้าดึงออกอะ พวกเนี้ยขอบขอบตรงเนี้ยมันจะถลอกนะครับ เพราะว่ามัน มันขูดนะ มันขูดกับกล่องนะ มันอาจจะถลอกได้เนาะ ถ้ายิงบ่อยก็วางทิ้งไว้ข้างนอกเลยนะครับ อย่างพวกปืนยาวอะไรพวกนี้เราไม่ค่อยได้ยิง เราก็แขวนโชว์นะ เน้นแขวนโชว์ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่า ต้องดูแลมันนะ อย่าให้น้ำมันมันแห้งนะครับ มันก็จะอยู่ได้นานนะ ทุกกระบอกยังยิงได้เหมือนเดิมนะ คู่มือใส่ไว้ อันนี้มีของอยู่นะ มีกระสุนอยู่ ไม่ได้ใช้นะครับ นี่เราเก็บไว้เหมือนเดิมเลยนะ สติกเกอร์อะไรพวกเราก็เก็บไว้ มันจะได้ดูแบบเหมือนมือหนึ่ง <laughs> ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคนที่ซื้อปืนมาเยอะๆแล้วแบบ อยากหาวิธีเก็บรักษากลัวมันพังอะไรเงี้ย มันแขวนโชว์ก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องคอยหมั่นฉีดน้ำมันคอยดูแลนะ แต่ถ้าเราใส่กล่องไว้แบบนี้นะครับ มันก็ไม่ต้องดูแลบ่อยนะ อันนี้เป็นปีแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ฉีดน้ำมันเลยนะ ประมาณ ปีหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังยิงได้ปกตินะครับ ก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ ไว้ว่างๆจะมาคุยเรื่องอะไรอีกก็คอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ ถือมือเดียวไม่ไหวนะครับ ต้องประคองสองมือนะ หนักมาก สไลด์ดีดแรงมากนะครับปืนกระบอกนี้นะ เพราะว่ามันจ่ายแก๊สเยอะนะครับ จ่ายแก๊สค่อนข้างเยอะแล้วก็สไลด์มันก็เลยดีดดีดแรงมาก จะยิงเป้าล่างนะ เป้าสลับนะครับ แก๊สหมดแล้วนะครับ